ไป
ไปรักษาเพื่อนก่อน
ไม่รู้ว่า การขอเข้ามาในครั้งนี้สำเร็จหรือเปล่า
ถือว่าทำเพื่อความรักของเรานะเบคะ
พี่ยอมตายเพื่อเรวดีแล้วไป
เพคะ
คณะเนี้ยอยู่ยากบอกเลย
ขอเดชะ
ทำไมอะคะ
แม่งไม่มีที่ยืนเลย เยอะแยะที่ยืนเนี่ย
ทำไมอะ
สื่อไปคนละความหมายเลย เวทีมันเล็ก
แต่พี่คงจะไม่เข้าใจ กระหม่อมฉันจะบอกความจริงว่ากระหม่อมฉันกับเรวดีเราทั้งสองคน มีคนรักกันพระเจ้าค่ะ
ฮะ เจ้าเป็นคนรักกัน
พระเจ้าค่ะ
ใช่
เสด็จพี่
ตอนเรียน
เราเป็นกิ๊กกันสมัยเรียนนะเบคะ
เอ้าแล้วเจ้าไปรักกันตอนไหนพี่ไม่เห็นรู้เรื่องด้วยเลย
โอ้ยไม่รู้เรื่องไปอยู่ไหนมาเนี่ยตอนนี้ลูกเขาจะวิ่งแล้วเนี่ย
เอ๊ะที่หายวิ่งแล้ว
อ้าวเหรอตอนแรกว่าตอนเกิดมาขาขาด
อันนั้นอีกเมียนึง
เอาขาขาดเรา โอ้ ขอเดชะกระหม่อมฉันรู้สึกผิดในสิ่งที่เคยทำกับเสด็จพี่เอาไว้ เรื่องอดีตกระหม่อมฉันไม่สามารถรับรู้ได้ ว่าเสด็จพ่อ เคยสร้างเรื่องอะไรไว้บ้าง แต่พวกเราเป็นลูก เราไม่สามารถ จะไปลบล้างอดีตได้แต่ปัจจุบันทุกวันนี้กระหม่อมฉันกับเรวดีรักกันกระหม่อมสัญญากระหม่อมทั้งสองจะแต่งงานกันขออย่างเดียว ขอทั้งสองแผ่นดินเป็นหนึ่งเดียวกันให้เสด็จพี่ให้อภัยกระหม่อมฉันด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
หวังว่าเสด็จพี่ คงจะเข้าใจในความรักของน้องทั้งสอง ได้โปรดอภัยกับน้องด้วยนะเพคะ
เรวดี จริงๆแล้วนะพี่ได้ยินคำนี้จากปากเจ้า พี่ก็ดีใจ ใจของพี่ ไม่อยากให้มันเกิดสงคราม พี่ไม่อยากเห็นใครต้องมาล้มตาย สงครามมันเกิดตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ว รุ่นลูกอย่างเราก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว เจ้าคิดแบบนี้ได้พี่ดีใจ
เสด็จพี่
เจ้าบอกว่าเจ้ารักน้องสาวพี่
พระเจ้าค่ะ
เอาเป็นว่าเรื่องทั้งหมดที่ผ่านมาพี่ยกโทษให้เจ้า
สวัสดี
จริงๆนะเพคะ
แต่ว่า
เสด็จพี่
เจ้าต้องสัญญา เจ้าจะไม่มีวันทำให้น้องของข้าเสียใจสัญญาก่อน
กระหม่อมสัญญากระหม่อมฉันจะรักเรียนเพียงผู้เดียวพระเจ้าค่ะ
ไอพี่เนี่ยไม่เท่าไหร่ที่ยกโทษให้
ขอพระทัยมากพระเจ้าค่ะ
แต่ว่า ไอ้นู่นน่ะ ก็จะหนักๆหน่อย ต้องไปขอเขาด้วย ไปขอได้ไหมล่ะ เข้าไปให้ถูกทางขอให้ถูกที่ขอเหมือนตอนที่มึงขอน้ำเพชรกับน้ำรักอ่ะ เนี่ยดูคอกัน
ไอคนนี้ไม่ค่อยเมาสิ
เฮ้ย ดูคอกันแหละ
ลองดูนะเพคะแต่ว่าคนนี้จะแอ๊กแอ๊กหน่อยนะ
รู้ไหมเขาชอบอะไรอ่ะ
โอ้ ไม่รู้ว่าชอบอะไรรู้แต่ว่าขี้เหนียว
แสดงว่าชอบตังค์
มีตังค์ให้เขาเป็นค่าสินสอดไงพระองค์ท่าน
ยืมก่อนได้ไหม
ฮะ
ยืมก่อน
ค่า
โอ้ยยืมผ่อนค่าสินสอด
ไม่ให้ยิ้มไปละ100 200
100 200อันเท่าไหร่นะ
มีสัก2-3 แสนไหมล่ะ
อันนี้เก็บมากินข้าวเหนียว
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ลองดูดิคะ
ก็หมดจะลองดูนะพี่เจ้าค่ะ
ไปลองเลย
ในวันนี้ พี่จะลองดูนะ ผ่านมาด่านนึงแล้วด่านสุดท้ายก็ต้องผ่านให้ได้ ขอเดชะ พระที่เมีย
ไม่มีด้วย
ยิ่ง
ลองพูดดูสิไหมคะ
ทรงได้โปรดเถิดพระเจ้าค่ะ กระหม่อมเองคนนี้อยากจะบอกกับเสด็จพี่ กระหม่อมกับเมียวดี เราทั้งสองคนเป็นคนรักกันพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันไม่อยากให้ทั้งสองแผ่นดิน เป็นศัตรูกันอีก อดีต ที่เสด็จพ่อหม่อมฉันเคยสร้างเอาไว้ กระหม่อมไม่สามารถลบล้างมันได้ แต่ณเวลานี้ปัจจุบันนี้ กระหม่อม อยากให้ทั้งสองแผ่นดิน เป็นสุวรรณปัตภีเดียวกัน ทั้งสองแผ่นดินนั้น จะได้เลิกทำศึกสงครามกันสักที กระหม่อมกับเมียวดีทั้งสอง ไปแต่งงานกัน เพื่อยุติสงคราม ขอให้เสด็จพี่ เปิดใจรับกระหม่อมฉัน อโหสิกรรมให้กระหม่อมฉันในสิ่งที่ล่วงเกิน ได้หรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ได้โปรดเข้าใจในความรักของน้องทั้งสองด้วย อโหสิกรรมให้กับน้องด้วยนะไหมคะ
กระหม่อมขอความเมตตาจากเสด็จพี่ด้วย กระหม่อม ขอประทานอภัย อโหสิให้กระหม่อมฉันด้วยเถิด
ทุย เยอะ ยัง
เมียวดี
อย่า
เมียวดี
ใจเย็นสิไหมคะ
ทำพี่ อีน้องชั่ว มึงกำลังคิดอะไรอยู่ เยอะ มึงลืมไปแล้ว กูพวกไทยน้อง มันฆ่าพ่อเราตาย มึงเคยเสียใจมากหรือเปล่า
ทำไมเสด็จพี่กล่าวเช่นนั้นเพคะ บอกฉันเดียวว่าดีคนนี้ ก็เสียใจแต่ไม่น้อยกว่าเสด็จพี่เลยสักนิด เสด็จพี่ ศึกสงครามคือการแก้แค้นไม่มีวันจบสิ้น ต่อให้เราจะร้องไห้จะน้ำตาเป็นสายเลือด เสด็จพ่อก็ไม่มีวันฟื้นคืนกลับมา เหตุคือสิ่งที่เกิ ผลคือสิ่งที่ได้รับ เราเป็นลูก จะต้องมารับกรรมในสิ่งที่เราไม่ได้ก่อเอาไว้ เสด็จพี่เพคะ เลิกรุบราฆ่าฟันกันเพคะ เลิกแก้แค้น บอกฉันเชื่อ ว่าเสด็จพ่อและเสด็จแม่ต้องการเช่นนั้น ไม่อยากให้สูญเสียใครไปอีก เสด็จพี่ บอกฉันขอนะเพคะ
มึงคิดได้ยังไง ที่มึงหลงผัว จนลืมพ่อ ลืมพี่ลืมน้อง เมียวดี
เสด็จพี่
ผลที่ตามมา คือพ่อเราตาย พ่อเราตาย นี่ทำไมพ่อกูต้องมาตายแบบนี้ ใครที่เป็นคนก่อ มันก็ต้องชดใช้
เสด็จพี่
พ่อกูต้องไม่ตายฟรีแบบนี้
ผมฉันจะเหมือนคนที่เห็นแก่ตัว แต่ผมฉันยอม ให้คนด่าประนามของฉัน ดีกว่าต้องมาเสียเสด็จพี่ไปอีก
เมียวดี มึงจำไว้ ระหว่างไทยใหญ่กับไทยน้อย ไม่มีวัน ที่จะมาเป็นทองแผ่นเดียวกันได้
เสด็จพี่
มันคือที่พวกศัตรูที่ฆ่าพ่อกู มึงต้องเลือก ระหว่างผัวกับพี่มึงจะเลือกใคร ถ้ามึงเลือกผัว มึงกับกู ก็ขาดกัน
พี่เจ้า หยุดคำพูดของท่านได้แล้ว เมียวดี ถอยไป ขอร้องเข้าไป ก็เปล่าประโยชน์ คนอย่างนี้เยอะ ไม่มีหัวใจ ไม่มีความรัก ก็ได้ ถ้าอยากให้สองแผ่นดิน ไทยน้อยไทยใหญ่ เป็นศัตรูกันต่อไป ดี ความหายนะ จะได้เกิดขึ้นกับคนอย่างท่าน ฟังไว้นะ ที่ไทยน้อยไทยใหญ่ เป็นหนึ่งเดียวกันไม่ได้ ไทยใหญ่ ต้องชิบหายต้องพินาศไม่ใช่เพราะใคร เป็นเพราะเป็นโยคนเดียว ไอ้
อีเมียวดี มึงจะไปไหนอีน้องชั่วกลับมาดิ
รถทะเบียน 5079นะครับจอดขวางหน้าบ้าน
อีเมียวดี บอกให้กลับมา ไอ้บิ๊กเยิง
ทราบนะครับ 5079นะครับจอดขวางหน้าบ้านเขาอยู่ครับช่วยขยับเลย
เพราะอะไร ทำไมไม่เลิกไอ้สายใจร้อนสักที เจ้ารู้หรือเปล่า
ทุกอย่างมันจะไปได้ดีนะ น้อง มันยอมให้ชีวิตเขาแน่ เพื่อช่วยเจ้า ให้รอดจากความตาย จนตอนนี้ น้องมันกำลังจะมีความสุข แต่เจ้า กลับใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง ทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงกว่าเดิม เจ้าอยากเห็นแม่ต้องเสียใครไปอีก เราต้องเสียพ่อไปคนหนึ่งแล้ว เจ้าทำแบบนี้ เคยนึกถึงแม่บ้างหรือเปล่า เจ้าบอกว่าเจ้าเสียใจ ทุกคนก็เสียใจทั้งนั้นแหละมันเจิม แต่มันจบแล้ว สงครามมันหยุดแล้ว ตั้งแต่พี่จำความได้ พี่ไม่เคยทำร้ายเจ้า แต่นี่เป็นครั้งแรก พี่เสียใจ เสียใจที่ไม่เป็นพี่ พี่สอนเจ้าไม่เคยได้ ในเมื่อพี่สอนน้องไม่ได้ อวดเก่งอวดดี ต่อไปนี้พี่จะไม่สอน แล้วจำใส่ใจมึงไว้ได้ดี มึงอยากจะแก้แค้นใคร มึงอยากจะทำอะไร ต่อแต่นี้มึงจงทำไป แล้วมึง ไม่ต้องมานับถือกูเป็นพี่มึงอีกไป
รถทะเบียน5079นะครับช่วยขยับด้วยนะครับเขาจะนำคนป่วยไปโรงพยาบาลครับนี่5079นะครับรถปิกอัพตรงไกลครับช่วยไปขยับด่วนเลยครับ
พวกเขา เอาด้วย ก็ช่วยกันดี ลืมเรื่องที่มีก่อนมา คิดรวมสำเนา เอา หน้า เดี๋ยวเกิดปัญหา ปวดหัว มองเห็นพี่ หมดสภาพ ต้องจับลงดา ให้เสด็จ เรื่องรักใคร ทำไมมีเข็ด นี่น้ำเพชร ลงหัว หัวตื้อตัน ที่มันจะตั้ง จะลืมพี่เขาช้ำทั่วตัว
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
หัวจะลืมพ่อลืมพี่ไปไหม ไอ้เพชรดู ตราบใดที่มันยังไม่ตกหน้ากู มันต้องตัดหัวไอ้พยัคฆ์ไปด้วย และตัดหัวมันไปสิ้นดวงวิญญาณพ่อกูให้ได้